ชายผู้นี้ครับ เคยมากับมุกจระเข้ เขาเคยมากับมุกตาตียำเปียก ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาฟลุปตลอดครับ
ลองไปชมครั้งแรกสำหรับพี่แอนนาที่มาฮารูฟรึบกับเราครับ
มากินกูสิไอ้เคบอกไม่เอาละกูแสบก้นกู
และในครั้งที่สองกับความพยายามในเรื่องตะติยำเปียกครับ
อุตส่าห์ให้ไปอยู่วัดตั้งสามเดือนอีกแค่ตะติยำเปียกที่นี่ก็พุ่งไม่ไล่
ครั้งนี้ครับพี่แอนนาครับ
มั่นใจ
มั่นใจเหรอครับเต็มร้อยพี่แอนนาให้เท่าไหร่
เก้าสิบเก้าจุดเก้า
โอ้ย เหลือไว้ทำไม ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ
เหลือไว้ล่วง
พี่แอนนาวันนี้เตรียมเรื่องมาไหมครับ
เรื่องลูกเขยขี้เล่นพ่อตาขี้โอ
แม่หมายเลขสองพี่แอนนาชวนชื่นกับครั้งที่สามฟังจากชื่อเรื่องแล้วยังกับนิทานอีสปเลยนะครับพี่ไหวไหมครับเนี่ยครับ
พร้อมแล้วเล่าเลยครับพี่แอนนา
เรื่อง ลูกเขยขี้เล่นพ่อตาขี้โอ พ่อตาเขาเป็นคนชนบทคนต่างจังหวัดแต่ลูกเขยเขาเป็นคนกรุงเทพเป็นคนรวยมีฐานะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะขับรถไปบ้านบ้านนอกไปบ้านพ่อตาเขาไปกับลูกลูกสาวลูกคือลูกสะใภ้ตอนนั้นน้ำบาดาลยังไม่เข้า ไอ้น้ำประปายังไม่เข้าเขาแต่น้ำบาดาล เวลาจะอาบนะต้องใช้น้ำบาดาลนึกออกไหมครับที่มีคันโยกอะโยกโยกแล้วก็แป่งไปลองอะ พ่อตากำลังจะอาบน้ำ นุ่งผ้าขาวม้าถอนเกงในวางไว้แล้วทำท่าจะอาบลูกเขยบ่นว่าแม่วันนี้อยากกินแกงเขียวหวานพ่อตาบอกเฮ้ยไอ้หนุ่ม เดี๋ยวพ่อขึ้นมะพร้าวให้ ไอ้หนวดอยู่เนี้ยโชว์เลย นุ่งผ้าขาวม้าเสร็จแบบบัดธรรมะทำแมงเนี่ยโดดขึ้นต้นมะพร้าวกระดึบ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 ขึ้นไประหว่างที่ขมแมวขมแมวเนี่ยผ้าขาวม้าหล่น หล่นมากองกับพื้น ลองกองห้อยเป็นพวงเลย ลูกเขยขี้เล่น ไม่รู้จะทำอะไรเอาก้นบุหรี่จี้ไปที่ลองกอง พอตาคิดว่าแตนต่อยไงกระโดดลงมา อุทานว่าแตนแตนแตนอย่าเข้ามาแล้วลูกแตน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 ต่อยพ่อไม่รู้ว่าแตนหรือต่อล่อพ่อเข้าแล้ว จบ
ผ่านครับพี่
อ่ะจริงป่ะ
ผ่านครับ ไม่ปลื้มครับ
ต่ออีกเรื่องเลยได้ไหม
ต่อเดี๋ยวเดี๋ยวขอแสดงความยินดีนะครับ
เอ๊ะ
ปรบมือพี่แอนนาหน่อยครับ
ไม่ได้กัน
โอ้โหรอดครับคุณผู้ชมสุดยอดไปเลยจ้าพี่แอนนาในที่สุดก็แก้ตัวได้สำเร็จครับ